กันตาทำอะไรครับในหนึ่งวัน เทเด iPad เดี๋ยวกลับบ้านเราไปย้อนดูกันนะว่าบัตรแม่หล่นตอนไหน
จ้า
ยังอีก แต่ไม่ได้กันตามัน
เอออันนี้มันเป็นร่องอะต้องเดินดีกว่า
เดินดีกว่า เดี๋ยวรถพัง
เดี๋ยวทีนี้ยาวเลย <laughs>
เออ ที่บอกว่าสูงเท่ากันตา10คนน่ะ โอ้
ถ่ายข้างหน้าได้ไหมอ่ะ
ได้ แว่นไอ้กล้องฟ้าน่าจะได้
ได้ได้ได้อ๋อนี่เหมือนเขาน่าจะซื้อเพื่อมาแขวนอะไรอย่างงี้มั้ง มาตอนเช้าก็ดีนะคนไม่เยอะเท่าไหร่
นี่ยังไม่เยอะเหรอ
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ไม่งั้นก็จะเหมือนอย่างเมื่อวาน
เหมือน Universal ใช่ไหม Thank you เดี๋ยว อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้
Thank you
อ๋อ เราว่าน่าจะเหมือนหยอดเหรียญและอธิษฐานเอาไหม
อันนั้นคืออะไร
อันนั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูนะ
ว่าเฉย
พัดจิ๋ว อ๋อ500 เยนเหมือนหยอดเงินแล้วก็หยิบ เอาไหมเอาพัดจิ๋วไหม
ได้ ผัดจิ๋ว
น่าจะใช่ อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหนอ่ะให้เลือกเนี่ยมันมีสี่อัน มีพัดจิ๋ว มีปลาทอง
มีปลา ปลาทองปลาดำ
ปลาดำปลาแดงปลาเหลือง
ปลาแดง ปลาเหลือง
หนุนปลาเหลืองอยู่นู่น
เอาผัดจิ๋ว
เอาพัดใช่ไหม
อืม
อ่ะกันตา หยอดอุ้ยอุ๊ย
เอ้ย
หยิบหยิบหยิบเออ
ต้องโยน
อ๋อนี่เดี๋ยวป้าขออ่านเนี่ย
I can't go back.
เอ้ยไม่ยืนนะไม่ยืนนะ อ่ะ
A broken sky. พร้อมหรือยัง
อืมอ่ะโยนเลย
อยากตรงไหน
และอธิษฐานนะ
ขอให้
โยนไปเลยโยนไปเลย
โยนไปเลย
โยนไปตรงเนี้ย
โยนเหรอ
อืม โยนไปเลย อ่ะอธิษฐาน
อธิษฐาน
ขอให้อะไร
ให้
ดี
<laughs> <laughs> มีแค่300 เยนเขาคงไม่ว่าเนอะ
ไม่เป็นไรแล้ว
อ่ะ
โยนอีกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปนี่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  อ่ะแล้วก็ไปหยิบพัดมา
หยิบอันไหน
อ่ะโยนใส่ในนี้
จะเอาอันไหนเอาพัดเหรอ
อืม อ่ะเอาพัดหนึ่งอัน โอเค <laughs> อ่ะมา
หนูอธิษฐานด้วย
เออ
เดี๋ยวเอามาแปลนะว่า
โตไปไหม แล้วตรงนั้นเขาไหว้เหรอ เขาไหว้ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ไงเนี่ยโยนเหรียญตรงกลาง
ไม่เหมือนโยนแล้วก็อธิษฐาน
ใช่
โยนเหรียญ
เอาเหรียญแบบเหรียญแบบเศษๆก็ได้
เหรียญบาทพอไหม
อ่า
เหรียญห้า
เราก็เต็ม
ไฟฟ้านี่โยนทีละบาท
อธิษฐานแล้ว ขอให้หนูฝันดี
ฝันดีขอให้หนูเรียนเก่งเปล่า
<laughs> ขอให้หนูสวย
ขอให้หนูสุขภาพดี
<laughs> ขอให้หนูสวย
ขอให้หนูสวย ถือเอาไว้ก่อน
นี่เหรอไหว้ตรงนี้เหรอ
พอดีหนูแกะ
ใช่ใช่โยนโยนไปเลย
แล้วโยน
มันกันตาไม่ปีนนะ ยืนกับแม่อยู่
ตาไหว้ก่อน
ไหวแล้วมินปิดหรือปิดกล้อง
ยกมือไหว้ไหม อ่ะ กินนะ
ขอให้หนูเรียนเก่งๆขอให้หนู เป็นคนสวยแค่นั้นแหละ
โยนตรงไหนก็ได้เหรอ
ใช่ใช่โยนไปเลยมันจะกิ้งลงไป
นี
เฮ้ยส่วยนะเนี่ย
เป็นไงเอาไหม portrait ย่าเอาไหมคนไปพอดี
เจ๋งเจ๋งไม่เอา ไม่ เราไม่ไหวเอามินแม่ได้นะแม่ไม่ค่อยอยาก
เนี่ยเนี่ย เนี่ยยืนตรงนี้ ไม่มีคน
เออได้อยู่นะ
หนึ่งสอง เป็น
มินเอาไหม มาตอนเช้าก็ดีอย่างเงี้ยนะ
จังหวะไม่มีคน
กลับยัง
ไป
กัน
กลับยัง
ที่ร้านถึง
มาร้านลับปะ
ร้านซูชิแล้ว
ย่ามาจากไหนอะ
ย่าจะแม่จะนั่งข้างในปะ
อ่ะ
นี่
ไม่ไหนเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นกันเราจะสั่ง ซูชิไข่หวาน
กี่ชิ้นคะ
สี่กว่า
สี่เลยนะเดี๋ยวเผื่อกินอย่างอื่นด้วยเนาะ
ป้าหนูสี่แล้ว
โอเค
ถึงยังไงต่อ
confirm
แล้วก็
อ่ะเด็กๆแจกอันนี้ให้ด้วยค่ะ
อาฮะโอเค แต่หนูใช้ตะเกียบไม่เป็น
แม่พกมาเฮ้ยอยู่ข้างล่างวะ ไม่เป็นไรใช้มือก็ได้เดี๋ยวล้างมือเลย
ครับ
ป้า ป้าป้าป้า
ฮะ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
ไม่เป็นไรมันประหยัดแบต
ไม่เป็นไร เอาวาซาบิ
เอาอะไร
ไม่ต้องก็ได้มั้งวาซาบิ
นี่ไม่ต้องไกลมากก็ได้
นี่แม่จะได้เห็นกันตาด้วย
แม่
ถ้าอย่างเงี้ยเห็นกันตา
ฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้
หนูเป็นคน
ใกล้ๆ
แต่เป็นอีก
เป็นคนถือโอเค
ถ่าย หนูก็เลยมอง
เอา อันนี้ไหม
เอา
เอา ไส้ผักอะไรก็กินได้นะอันนั้นอะไร
ใช่ผัก
อันนั้นไส้อะไรอะ
นี
ไส้ปลาหมึก
่
มันกินอันนี้ได้
แม่สั่งไป
อ๋อ
เดี๋ยวไม่พอค่อยสั่งเพิ่ม
เราไม่เอาวันนี้นะ
ไม่ มาปลาถือให้
อันนี้แล้วกัน
หน้าจอกันแบบนี้เลย
อันนี้
วิทเอาวาซาบิ
ป้าดูหน้าจอสิหนูทำไม่เป็นแล้ว
น้อยปะ อันนี้นะ กันตาไม่กินกุ้งใช่ไหม
นี่
ใช่
เอาลองเอาก็ได้
เดี๋ยวเอาลองให้มาก่อนแล้วกัน
มีอะไรมั่ง
ไม่มีอะไรที่ฉันกินได้แล้ว อันนี้
ไปแล้วส
ปกติ
โอ้
ปึ๊บ
ย ป้าไม่รู้หรอ อ่านไม่เป็นหรอ
อ่านไม่เป็นชุบ
ก็รู้แต่ไฟก็ได้
โอเคส่งไปแล้ว
ดูแต่ไฟก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่กำลังเลย
ตายแล
บอกว่าอะไรนะ
้ว
เหมือนเราสั่งอันนึงมันหมด ดีแล้วหมด
1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้ซุปไข่ก็ อ๋อโอเคโอเค
ตายแล
บอกว่าอะไรนะ
้ว
เหมือนเราสั่งอันนึงมันหมด ดีแล้วหมด
1 2 3 4 5 6 7 8
อันนี้ซุปไข่กันตาลองชิม
ดันตา อันนี้มี8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
กันตา ไม่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กันตา มาญี่ปุ่น
8อันนี้ 15อันนี้
ไป
โอ้โห
กันตา
โอเค
หมดแล้วใช่ไหม
อันนี้15 นี้
หมดละเอ๊ะ water water
อันนี้15 อันนี้
เอา อันนี้ไปกันตา มาเดี๋ยวเช็ดมือก่อน
แม่ค่ะอันนี้15
โอเคเดี๋ยวถ่ายไปให้อามินดูก่อน
ไป
ไม่ได้กินอะไรที่แบบ
ปุ่น ไม่เหมือน
ญี่ปุ่นเลย
เฮ้ย
เอาอันนั้นทาอัน
อ๋อหนูรู้แล้วเขานับเป็นยังไง
ยังไง
1 2 3 4
ใช่ใช่
ทาเลย
ทำอย่างเงี้ยไหม เนี่ย
อยากเค็มเกิน หนู
ไปล้างมือก่อนไหมกันตา
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
กันตาไปทา
หนูขอ
เอ็นว่าเธอว่า
ทาได้ไหม
ได
เธอว่ากินหมดไหมไม่รู้มาอีกเปล่า
้ หมด ไม่กันตาเช็ดมือก่อน
อ๋อมันมีปูมีอะไรอีกเปล่าอ๋ออ๋อมาแล้วนี่
กันตาเช็ดมือ เนี่ยนี้กินยังไงเนี่ย
สด
ลดอยู่แล้ว
มันเป็นไข่ มุ่งมั่นมากนะเธอ
อย่าเค็มนะ
หนูจิ้มด้วยแต่ปลากับย่ากินเค็มจ้ะ
เช็ดมือ happy ปะ
กินเลยนะกินแล้วนะ
กินแล้วนะวันนี้ ว่าชอบไหม อันนี้ปู เมื่อกี้กุ้ง เมื่อกี้กุ้งอันนี้ปูปูเหมือนที่ไปกินกับอามินาบอลอะถือเองเลย
ใช้ได้นะ
ทำเลย
มีอีกปะ
โอเค
เฮ้ยเอาอีกเหรอ <laughs> หรือเอาไอติม
โอ้โห ไอติมกินไม่ไหว
ไอติมกินไม่ไหว
หนาวไหมแม่แม่กันตาอุ่นไหมเนี่ย แม่อุ่นอยู่ใช่ไหม เอาเสื้อปิดหน้าก็ได้นะ ไปถ่ายรูปใกล้ๆได้ปะ
ฮะ ก็เขาจะมีพื้นที่ให้ห้องถอดได้
เป็นไง ตื่นเต้นไหม
ที่สวน
อ๋อนี่ ถึงว่าเป็นสี เพราะว่ามันมีไฟ
อืม นี่ ตาเห็นตรงแม่น้ำนู้นไหม มีไฟ
เห็น พระจันทร์
นะ
พระจันทร์คือ
อ๋อพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์
อะไร
มันทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยใส่นี่ นี่ใส่นี้ดีกว่าไฟมาอย่างนี้ ตามมา มามาที่ตรงนี้ด้วย
อ่ะงั้นตรงนู้นไหม
มา
หลายลูกนะ
เข้าไปได้เหรอ
เราไปยังไง
ไม่ได้หรออ่ะตรงนี้ก็ได้งั้นอ่ะมา
มาเร็วต้องค้างไว้นะ ไม่เป็นไร ไม่สวย อะไรก็อยู่
ดีแล้วย่าไม่มา เพราะย่ามันมืดมาก
แป๊บเดียวมันแล้ว
นี่ เห็นไหมอ่ะไป ตาตา จับมือปลาไว้นะเดี๋ยวมันสะดุด
ระวังสะดุดนะ ตาระวังตกน้ำนะ มาจับ
อ่ะไม่รู้ตรงนู้นเป็นอะไรนะครับ เราไปขายยักษ์ก่อน
ซ้ายขวานั่นดีกว่า
ไหนอ่ะ
ป้าขยักขยัก
อ๋อ
ขยัก
อุ๊ย
ใคร
นี่
ยัก
เราเดินอ้อมไปทางนี้ก็ได้ เขาบอกอย่าเตะนะ
จับได้
จับได้
เราจะไปอยู่ในนั้นเหรอ แล้วก็ถ่ายกว้างๆเหรอหรืออะไร อันนี้
เออไปอยู่ตรงด้านในดีกว่า
ต้องไปอยู่นะอัดคลิปวิดีโอ
อัดอยู่ลูก
มา
ต้อง เรือสูง ฟ้าอัดคลิปวิดีโอเหรอฟ้าทำไมไม่พูดเลยอ่ะ
เนี่ย นี่ทำอย่างนี้ตา
นี่ถ่ายมองนะ
นี่ทำอย่างนี้ตา ว้าว
หนึ่ง แล้วถ่ายแล้วทำค้างไว้นะ
อ่ะ
หนึ่ง มันจะเห็นเป็นแบบ ลืมตาด้วยนะหนึ่งสองยิ้ม
หนูรู้ว่าหนูเห็น
นี่ไปตรงนู้น
โอ้
Giant ball. Giant ball.
โหนี่เต็มเลย
ถ่ายตรงนี้ดีกว่าข้างหลังเป็น โอเคแล้วหนีบ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค
ไหนดูดิไกลปะเนี่ยเร็วๆไปเร็ว
อะไรที่มันไม่แคบมากหนูก็ได้แม่ หยุด
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทางออกแล้ว
โอ้ยโดนผลักโอ้
อะไรหนูถูก
ได้ไหม ไปทางไหนก็ได้ไปซ้ายไหม
ส่งไป
ไปซ้ายขวา
กัน
ไปเลย
จู
เราจะทำไงกันดี
เราจะออกทางไหนดีโอ้ ทางนู้นหรือทางนู้น
เราไปทางนี้ดีกว่า
กันตานำเลยโอ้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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยววิ่งเร็วนะกันตา
ไปทางขวาดีไหม
ทางขวาดีไหม
หนูตัวเล็กหนูทำได้จ้ะ
ไปไหนดี
โอ้ยจะโดนทับแล้ว โอ้ไม่นะไม่
ซ้ายไหม
ไม่นะเจอทางออกหรือยัง
โอ้
เจอยัง
ย ออกไม่ได้
เจอยัง
เจอแล้ว
โอ้ย
ติดคนติดคน
ในที่ กันตามานี่มานี่ ในที่สุด เราจะได้ออกไหมเร็ว
ถึงแล้ว ทำไมย่ามาตรงนี้ไม่ได้นะ
นี่ถูก ถ่ายเหรอ นี่ กลับหลังกล้องได้ไหม ตอนนี้ เรา ไม่มีไฟเราก็เลยเป็นตัวมืดๆทำไงกันดี
เราเดินไปที่มีไฟดีไหม
เนี่ยตอนนี้เราติดอยู่ในน้ำหรือเปล่า
อยู่ในต้นไม้
ไม่ใช่กันตาแกล้ง
อ๋อเราอยู่ในน้ำ เอาเราจะออกจากตรงนี้ยังไง
บุ๋ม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  บุ๋ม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 
อุ้ยกระต่าย
ว้าว
สวยไหม
ชอบไหมต้นไม้ตรงนี้?